สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มื้อนี้เป็นเมนูกับข้าวเด้อ เมนูข้าวเบิดกระติบนะครับ ก้อยปลาดุกใส่บักม่วงพี่น้องเบิ่งแน่ อุ้ยนะครับ ดนเติบแล้วนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อนะครับ มานะครับ เว้าแล้วก็มาเริ่มลงมือกัน ก้อยปลาดุกสูตรนี้นะครับ มันต้องใส่บักม่วงนะครับ มันจั่งจะแซ่บนะครับ ผมซื้อเอานะ ปลาดุกนะครับ ซื้อเอามาแล้วก็ซื้อตัวเพิ่นย่างมาแล้วเรียบร้อย จั่งบ่ต้องมาเสียเวลาในการนั่งย่างเนาะนะครับ นี่นะครับ ผมได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เลาะก้างนะครับ เลาะครีบทั้งเทิงเขาออกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นข่าอ่อนนะครับ สำหรับเมนูลาบปลาดุกนะครับ ก้อยปลาดุกนะครับ เราต้องใส่ข่าอ่อนแบบนี้นำเด้นะครับ หลังจากนั้นเราก็สับใส่กันเลยบาดนี้ มันจะหอมนะครับพี่น้อง ไปลองเบิ่งเด้อ ไปลองเบิ่งเด้อนะครับ สูตรนี้นะครับ แต่ว่านี่นะครับ สำหรับมีดของผมพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ นะครับ สับดีนะครับ เหมาะมือขนาดเลยนะครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆนะครับ ตราหัวม้าลายอย่างดี ตัวนี้ขนาด 6.5 นิ้วนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ในตะกร้าต่อๆ ผมมีอยู่เด้อนะครับ มีดติดครัวไว้บ่เสียหาย ไปนะครับ เอาเบรกแรกก่อนก็แล้วกัน <laughs> โอ้โห นะครับ แก้คาวก่อน แก้คาวก่อน โอ้ มา บาดนี้กลับมาเบิ่งผักนะครับ ส่วนมากผักใส่ลาบของผมนะครับ ลาบหมู ลาบงัว ลาบไก่นะครับ นี่แหละนะครับ ต้นหอม ชีหอม ผักสะระแหน่เนาะนะครับ สามอย่างสี่อย่างนี่แหละ เอามาหั่นบาดนี้นะครับ เลิกงานมาแล้ว น้ำบ่ทันได้อาบ ชุดบ่ทันได้ถอดคือเก่านั่นล่ะ <laughs> นะครับ ตัวนี้เป็นบักม่วงนะครับ ผมสับมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปลานะครับ ที่สับไว้ก่อนหน้านี้ว่าหั่นนะครับ บ่ต้องเฮ็ดหลาย เอาหน่อยๆ เอาเจาะเนาะ <laughs> นะครับ พอแต่กินข้าวแซ่บ เอานะครับ ก่อนสิไปลงมือปรุงลาบนะครับ ขออีกจักหน่อยแหน่เถาะ <laughs> เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเต็มที่เนาะนะครับ มาฮอดบ้านหาแนวแซ่บๆกินตั๊วบาดนี้ หาแนวแก้เมื่อยนั่นล่ะ <laughs> นะครับ ผมปรุงเลยนะครับ มีพริก ข้าวคั่วนะครับ ผงวิเศษ ส่วนน้ำปลากับน้ำปลาร้านะครับ เฮาใส่บ่ทันหลาย เพราะว่าปลาเขาหมักมาแล้วนะครับ ถ้ามันบ่นัวเฮาจั่งใส่เพิ่มเอาทีหลัง บาดนี้ก็ใส่บักม่วงนะครับ ใส่หอมนะครับ แล้วก็คนไปเลยนะครับ บ่มีสูตรตายโตนะครับ พี่น้องนะครับ ในการเฮ็ดนี่นะครับ เฮาเฮ็ดไปนำ ซิมไปนำเรื่อยๆนะครับ ข้าวคั่วบ่พอเฮาก็ใส่ลงไปอีกนะครับ ประเภทลาบ ประเภทก้อยนี่ใส่ข้าวคั่วหลายๆนี่มันจะหอมแซ่บ หลังจากนั้นเฮาก็ทำการซิมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ยกโป้งแล้วนะครับ ก็พร้อมเสิร์ฟเท่านั้นตั๊วบาดนี้ นั่นเห็นบ่นะครับ ง่ายบ่ครับพี่น้องนะครับ สำหรับเมนูของผมมื้อนี้นะครับ ผมก็สิพยายามนะครับ เอาเมนูเฮ็ดง่ายๆนะครับ ใช้เวลาหน่อยๆมาฝากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ไว้นำแน่เด้อ ผู้ใดอยากได้เมนูกับข้าว อยากได้เมนูกับแกล้มนะครับ พอได้เกิดเป็นไอเดียเนาะนะครับ มาเฮ็ดตามได้นะครับ ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นนะครับ มาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ บ่ยากครับ บ่ยาก แฮ่งเป็นกับแกล้มนี่ โอ้ นะครับ <laughs> นะครับ เอานะครับ เบรกที่ 3 ก็แล้วกันนะครับ ปิดจ็อบเลยเด้อบาดนี้นะครับ เดี๋ยวสิกินข้าวแล้ว นี่นะครับ เมนูลาบ ก้อยปลาดุก นั่นตั๊วล่ะ <laughs> หลงหน้าหลงหลังกับบาดนี้นะครับ ปั้นคำข้าวแน่นๆ บาดนี้นะครับ เฮ็ดตรงร่องตรงกลางคือเก่า ยุบขึ้นมานะครับ ตามด้วยบักพริกหน่วยเนาะ โอ้ นะครับ เมนูนี่ข้าวเบิดกระติบแน่นอนครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ สิได้บอกลาแล้วนะครับ สิได้ไปกินข้าวมื้อนี้ <laughs> นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะครับ มารอติดตามชมว่าผมสิเอาเมนูอิหยังมาฝาก ไปละครับ ไปละครับ